สวัสดีครับ ตอนนี้แอดมินก็อยู่ที่ตลาดบางระกำนะครับ วันที่ 18 ธันวาคม 2568 นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงนิดๆนะครับ มาทำงานที่อำเภอบางระกำก็เลยมาถ่ายตลาดให้ทุกคนได้ดูครับ หลังจากทำงานเสร็จเนาะกำลังจะเดินทางกลับพิษณุโลกนะครับ กลับเข้าไปในเมืองนะครับ ก็เลยแวะมาถ่าย ผมมาที่ไรผมก็ถ่ายทุกทีนะ ตลาดนี่ผมชอบมาเดิน แต่ก็คงไม่ได้ซื้ออะไรละเดินถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูเฉยๆครับมาแล้วก็ถ่ายนิดๆหน่อยนะครับ ถ่ายเป็นคลิปแนวตั้งนะ ประมาณสัก 3-4 นาทีก็พอละ นี่ก็จะมีผักขายนะ ขายทั้งวันนะ ผักนี่มาสดๆเลยครับนี่ไม่แพงนะถูกๆมากเลยถ้าใครชอบทำกับข้าวนี่มาซื้อได้เลยนี่ไม่แพงนะครับ ผักที่นี่ครับ แล้วอำเภอบางระกำนี่ปลาก็จะเยอะด้วยครับ เป็นอำเภอที่มีปลาเยอะมากครับ ตอนนี้ก็มีงานอยู่นะครับ มีงานที่ตัวอำเภอนะครับ นี่ผักโอ้อย่างสวยครับ ถ้าใครมีครัวทำเนาะแต่แอดมินไม่มีเนาะซื้อไปมีปลาทูด้วยโอ้ปลาทูก็มี พาเดินชมบรรยากาศตลาดอำเภอบางระกำนี่ตลาดก็จะมีสองที่นะครับ ตรงนี้กับข้างๆฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเป็นอาคารตัวนี้ก็จะเป็นพวกเอาดอเนาะนี่มีปลาปิ้งนะครับ มีปลาทู มีปลาสดด้วยนะ นี่ปลาทู นี่ปลาสด มีปลาแห้งนะครับโอ้แพงอยู่เหมือนกันนะ700นี่ปลาที่เขาตากแดดเดียว ผักกระเดาก็ยังมีนะครับ ใครชอบกินผักกระเดาก็มาซื้อได้นะครับ พาไปเดินดูตรงนู้นเขาตากปลานะครับ ไม่ใช่เขาตากปลาเขาปลาที่ตากแดดเดียวมาขายครับปลาแดดเดียวเนาะนี่เยอะมากเลย เจ้านี้เยอะมากเลย มาที่ไรก็เห็นทุกทีนะเจ้านี้ปลาเยอะมากเลยโซนบางระกำนี่ปลาเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งรับน้ำเนาะตรงนี้ขนมถังแตกนะครับเบลอบล่านี่มาที่ไรก็ถ่ายให้ดูทุกครั้งเลย ขนมถังแตกซื้ออันหนึ่งกินได้หมดแล้วนี่ตอนนี้มีกล้วยปิ้งนะครับ มันปิ้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเดี๋ยวจะพาเดินไปอีกฝั่งนู้นนิดหนึ่งครับนี่บรรยากาศ วันที่ 18 ธันวาคม 2568 นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงนิดๆนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ ตอนนี้บางระกำ โอ้โห ผลไม้ ตอนนี้บางระกำในอำเภอ ที่ว่าการอำเภอเขามีงานนะครับ งานกินปลาชมหมาบางแก้วนะ คอนเซปต์เขานะ ประมาณนี้ แต่แอดมินไม่เคยมา ไม่เคยมาเที่ยวนะครับ โอ้ ผลไม้เยอะเนาะ ตอนนี้โลละ 25 นะ ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ แอดมินเห็นแล้ว แอดมินจะไปซื้อขนมนั่นดีกว่า อยากลองดูนี่ ขนมข้างหน้านี่ครับ ขนมอะไรไม่รู้ ขนมเป็นก้อนๆ นะ นี่ครับ เหมือนขนมโบราณนะ ตัวนี้เป็นวง ขนมวง และขนมก้อนๆ แอดมินจะซื้อขนมก้อนๆ นี่ครับ จะซื้อเอาที่ 25 บาทเองครับ 25 บาทได้หลายลูกอยู่นะนี่ เห็นไหม นี่ได้เจ็ดลูก ซื้อไปไว้ในรถกัน เผื่อได้กินเนาะ แต่กินไม่หมดหรอก เชื่อเถอะ โอเคครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อุ้ย ไปแล้ว